สวัสดีครับพี่ๆข้าวตอกเองนะครับแต่ไม่เจอข้าวตอกหรอกเดี๋ยวพี่ๆชมวิวไปก่อน ตอกแตกเขา เดินไป ทางนู้น ชมวิวไปก่อนนะครับพี่ๆวิวสวยมากนะ ดูดิ พามาชมวิวก่อนที่จะพบกับตอกแตก Family เนี่ยครับอันนี้วิว เดี๋ยวเราไปหาตอกแตกกัน นี่ครับตอกแตก ตอกแตกก็อยู่กับหมามีนะพี่ๆวันนี้หมามีเลิกสามโมงครับ วิวสวยอันนี้เก็บภาพสวยๆแล้ววิวสวยๆมาให้พี่ๆดูนะครับ นี่กะ วิวงามๆครับ อันนี้อันนี้อันนี้นะพี่ๆอันนี้เขาโดนะพี่อันนี้เขาโดครับอันนี้เขาโดลพบุรี โดจริงๆโดสุดๆ นี่ตอกแตกนั่งนั่งเนี่ยเป็นไงอ่ะเจอรถมา รถมาพี่ๆรถมารถมาเนี่ยป้าป๋ารถมาต้องนั่ง ป้าป๋าบอกรถมาต้องนั่งใช่รถมาต้องนั่ง
อ่า ตอนนี้เปลี่ยนให้ป้าป๋าจุง เหมือนเขาจะปวดท้อง อืม
ไม่ปกติเขาจะได้ยังไงเฮ้ยเขาได้มั้งวะเขาได้มั้งเนาะปากเขาได้ก่อนอืมมีผู้ใดมาอุ้ยอุ้ย ตอบ จะเอายังไง
<laughs>
นี่ไหม
เอาเอามุดมุดมุด
มีผู้ใดมาป้าป๋า
ตอกมุดอ่ะ
เขาก็น่ารู้จนจับจากมีผู้ใด ที่กว้างขวาง
มันเป็นสำนักสงฆ์
อืมเขาผู้ใดมาซื้อถิ่นไว้หนิ มันอันตรายนะมดนะน่ะ เดินเดินไปนู่น มามา วันนี้รีแลกซ์นะพี่พี่ วันนี้พามารีแลกซ์ ไม่ไม่ เดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆ
อันนี้ที่เราเห็นวัดเขาตะกร้านะคะ
วิวสวยมากอ่ะ
วัดเขาตะกร้าอ่ะป้าป๋าบอกวิวสวยอ่ะนี่วัดเขาตะกร้าทองข้างในจะมีพญานาคเจ็ดเสียนอยู่จะเป็นถ้ำ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี อยากเข้าไปดูก็คอมเมนต์มานะแต่ตอกจะเข้าไปไม่ได้
ไม่เราต้องไปถามพระอาจารย์ก่อน
เขาไม่ให้เอาไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงขึ้นไป
เหรอ
เออ แต่ถ้าพี่ เอฟ ซี อยากเห็นก็คอมเมนต์มา แล้วเราจะ เข้าไปถ่ายมาให้พี่ เอฟ ซี ดูนะคะว่าสวยแค่ไหนแต่จะเอาตอกเข้าไปไม่ได้
ไม่มีตอกแตก
ไม่มีตอกแตกเราจะไปถ่ายมาให้พี่ เอฟ ซี ดูถ้าพี่ เอฟ ซี อยากเห็น
ใช่มันเป็น เออมันเป็นปู่ อยู่ในนั้นแล้วก็
เป็น พญานาคเจ็ดเศียรเขาบอกแตงโมภัทริดามาสร้างไว้
สวยมากนะพี่พี่ อันนี้คือ ประเทศจีน ฝั่งนี้คือสวิตเซอร์แลนด์
<laughs>
ฝั่งที่มีเขาโดคือสวิตเซอร์แลนด์
ป๋าป๋าบอกสวิตเซอร์แลนด์ พี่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  เอฟ ซี ว่าเหมือนไหมพี่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาด้วยนะ
ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเหมือนประเทศจีนนะพี่พี่ดู เหมือนเขาอะไรนะเขา
เหลียงซานเหรอ
เออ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 นั่นแหละนั่นแหละเหมือนเลยนะพี่พี่
<laughs> ป๋าป๋าบอกเหมือนเขาเหลียงซานอ่ะ
ใช่ใช่ส่วนฝั่งเนี้ยคือสวิตเซอร์แลนด์เห็นไหม
อ่ะ เออ
มันเหมือนมากเหมือนสวิตเซอร์แลนด์
ตอนนี้
อยู่ที่ลพบุรีได้พบสองประเทศนะคือวิวสวยมาก
แต่ก่อนจะสวยกว่านี้ตอนยังไม่ได้มาสร้างอะไรตอนเนี้ยเหมือนเขามาสร้างเยอะแล้วสิ่งปรุงสร้างเยอะตอนนั้นจะสวยมาก
สิ่งสิ่งปลูกสร้างมันเยอะ